สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สอง ปี หกเก้า นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ก็สูตรก็เข้าแค่ สองชุดเนาะเข้า เจ็ดสี่สี่เจ็ด แล้วก็ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับผม เมื่อวานนี้ก็อุปกรณ์ทำคลิปหมดพอดีเชฟหนุ่มก็ไปซื้อมาใหม่เรียบร้อยนะครับผม กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพยายามลงให้ทุกวันนะครับ ครับผมวันนี้ไม่สรุปผลนะครับผม เดี๋ยวเอาแบบแนวทางไปเลยนะครับ ช่วงสุดโค้งสุดท้ายแล้ว เย็นแล้วเนาะ ใกล้จะสามโมงแล้ว สำหรับวันนี้นะครับผมวันที่สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ด เดือนสองนะครับ ปีหกเก้านะครับผม ใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ ฮานอยวันนี้นะครับผม ลาวพัฒนาก็ไม่เข้าเลยนะครับ ช่วงนี้ สูตรไม่เข้าเลยจริงๆ แต่ก็จะพยายามลงให้นะครับ รวมสี่นอยเนาะ เด่นนะครับ เด่นที่ วันนี้สูตรปวดหัวยิ่งไปเก่า วันนี้สูตรยังเบิ้ลอยู่ครับ สูตรยังมาเบิ้ลอีก เด่นที่สามนะครับผม สาม สี่ แปด แล้วก็เก้านะครับ วิ่งลูด วิ่งลูดที่สามนะครับ วันนี้ตัวเดียวเลยสามครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก แล้วก็สาม เจ็ด นะครับผม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็สี่ เก้า นะครับ เมื่อวานก็ออกไปแล้วสี่เก้าเนาะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แล้วก็แปด สาม นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็เก้า หก นะครับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็น สาม สาม สี่ สี่ แปดแปด แล้วก็เก้าเก้านะครับ ชุดสามตัว เก้า สี่ แปดนะครับผม แปด สาม สี่นะครับผม สี่ สี่ สาม สี่ สาม เจ็ด สาม สี่ ห้า ครับผม ประมาณนี้ วิ่งลูดที่สามนะครับผม สามสี่ สี่แปด แปดสาม เก้าสาม เก้าสี่แปด แปดสามสี่ ชุดเบิ้ลสามสามนะครับผม วันนี้สูตรก็ยังมีเบิ้ลนะครับ สูตรเบิ้ล ครับผม ใครชอบก็ตามนะครับ ลองดูนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาติดตามผลกันนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ